ทางขึ้นปราสาทเขาพระวิหารฝั่งเขมร แล้วก็ไปดู ฐานเสาธงชาติไทยบนปราสาทเขาพระวิหาร 15 มิถุนายน 2505 เนี่ยนะครับ เราได้ถอนเสาธงชาติออกโดยไม่ได้ลดธงลงครึ่งเสานะครับ ก็คือถอนเอาไปทั้งเสาทั้งธงชาติ แล้วไปปักใหม่ไว้ที่ ผามออีแดง นี่เป็นทางขึ้นนะครับ ทางขึ้นเดิมซึ่งประตูปิดตายทางขึ้นทางฝั่งไทย แล้วมองไปไกลๆนั่นเขตแดนไทย เรียกว่าสระตราว นี่คือบริเวณสระตราวซึ่งอยู่ในเขตแดนไทยครับ เมื่อมองจากสระตราวขึ้นไปเนี่ย อันนี้มองจากฝั่งไทยบนยอดเขาสูงๆนั่นคือทางขึ้นเขาพระวิหารครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นภาพที่ผมนำมาจากเว็บไซต์นะครับ อันนี้เป็นภาพที่ผมขึ้นไปถ่ายเอง เมื่อวันที่ 3 กันยายน 2561 เมื่ออยู่บนยอดเขาพระวิหารเนี่ย ภาพมองลงมาอันนี้คือสระตราวนะครับ สระตราวก็คือเป็นบริเวณที่เขาตัดหินเอาไปสร้างปราสาทเขาพระวิหาร สระตราวหรือห้วยตราวอยู่ในอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร เป็นธารน้ำอยู่บริเวณลานหินเชิงเขาพระวิหาร สร้างด้วยท่อนหินทรายซึ่งตัดเอามาจากแหล่งตัดหินวางเรียงกันอย่างเป็นระเบียบ อันนี้เป็นทางขึ้นผมถ่ายให้ดูซ้ำอีกครั้งนะครับ ก็ช่วงนี้ผมขึ้นไปเมื่อวันที่ 3 กันยายน 2561 ช่วงนั้นยังไม่ได้มีปัญหาชายแดนนะครับ แต่ว่าเราจะขึ้นไปชมเนี่ยต้องขึ้นไปทางฝั่งกัมพูชา เพราะว่าทางฝั่งไทยประตูถูกปิดตายครับ ขึ้นมาบริเวณนี้ก็เป็นเรียกว่าประตูที่1หรือโคปุระที่1 ซึ่ง บริเวณนี้ก็นะผมจะเดินขึ้นไปจนถึง หน้าผาเป้ยตาดี ก็เป็นระยะทางที่ไกลพอสมควรครับท่านผู้ชม ไปดูฐานเสาธงชาติที่ยังคงเหลืออยู่ อันนี้บริเวณปราสาทมีภาษาที่สลักไว้อยู่เนี่ยนะครับ พอจะอ่านออก นี่ยอดเขาพระวิหารมองจากฝั่งกัมพูชาครับ มองออกมาทางด้านล่างขึ้นมา นี่เป็นบริเวณที่ ภาพแกะสลัก ทับหลังต่างๆ อันนี้เป็นปราสาทประธานนะครับท่านผู้ชมซึ่งอยู่ ในสุด ก็คืออยู่ตรงหน้าผาเป้ยตาดีนั่นเองครับ ก็ปราสาทเขาพระวิหารก็ ชำรุดทรุดโทรมไปมาก ตะไคร่ไลเคนแล้วก็ดอกดวงขึ้นที่หินเนี่ยไม่ได้รับการบูรณะไม่ได้รับการตกแต่ง อันนั้นเป็นระเบียงคดที่เขาเรียกว่าคล้ายๆกับตู้รถไฟ อันนี้เป็นบริเวณหินนะครับปราสาท ประธานด้านในนะครับท่านผู้ชมก็เดินออกจาก ตรงระเบียงคดเนี่ยออกไปก็จะไปเจอกับลานหินตัดนะครับ อยู่ใกล้ๆกับหน้าผาเป้ยตาดี ผมจะพาท่านผู้ชมเดินเข้าไปในนี้ครับ นารีซึ่งเป็น เป็นไกด์ท้องถิ่นเนี่ยนะครับ ก็นำพาผมเข้าไปในนี่นะครับ บริเวณนี้เรียกว่า ระเบียงคด
ไทยก็ไปทะเลาะกัน
แล้วมาลบกันตรงนี้
มาตรงนั้นนะเขาก็ยิง ปืนนั้นลูกปืนเยอะมากเลยหมื่นคนนะ
เหรอ
คนตกด้วยใช่
มายิงกันตรงแถวนี้เลยเหรอสมัยที่ทะเลาะกัน
ใช่ ใช่
นะก็
มาลูกตรงนั้นน่ะ
เนอะ
อยู่ตรงนั้นน่ะมานอนที่นี่น่ะ
แล้วเมื่อกี้นารีเข้าไปได้ยังไงอ่ะ
ขึ้นมาเลยพี่ ขึ้นเอาท่านนี่
เออ
ลูกน้อยนะระวัง
เออก็คือเข้าไปทางนี้เลย
บริเวณตัวปราสาทเขาพระวิหารอยู่ในเชิงทำเลที่มองออกไปไกลนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าสูงจากระดับน้ำทะเล 650 กว่าเมตรครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นในช่วงที่เกิดสงครามชายแดนระหว่าง เขมร3ฝ่าย เขมรแดงก็มายึดเอาปราสาทเขาพระวิหารเนี่ยนะครับ เป็นเรียกบังเกอร์นะฮะอย่างดีเลย เพราะฉะนั้นในบริเวณระเบียงคดเนี่ยจะมีรอยกระสุนปืนอยู่เยอะเลยทีเดียวครับ
ลุกน้อยพี่ลุกน้อยนะ
อันนี้ก็จะต้องหลบหน่อยนะ
ค่ะ
มา your head
วางตกหัวด้วย
อ๋อเรา
ฝรั่งนะเยอะนะมาจากของไทย
แล้วเราก็จะได้
บอกเอาติ๊กโดง
ตรงนี้คือบริเวณจุดที่สวยงามมาก คือบริเวณ
เป้ยตาดี
Ngồi lại đi phôi cho đi.
หน้าผาเป้ยตาดีตรงนั้นนะ
หน้าผา
ใช่
เป้ยตาดี
ค่ะ
โอ้ เดินไปดูได้ใช่ไหมครับ หน้าผาเป้ยตาดี สวยงาม
เมื่อออกมาจากระเบียงคดก็จะมาเจอหน้าผาเป้ยตาดี แล้วก็เป็นลานหินตัดครับท่านผู้ชม เดินออกไปตรงนี้จะเป็นหน้าผาที่สูงชันฝั่งกัมพูชาฝั่งเขมรครับ แล้วก็บริเวณนี้แหละครับที่เคยเป็นที่ ปัก เสาธงชาติไทยอยู่บริเวณนี้ครับ อันนี้เป็น ลานหินตัดเขาจะตัดหินบริเวณนี้เอาไปสร้างปราสาทด้วยนะครับ ก็จะมีรอยหินตัดอยู่ เป็นภูเขาหินทรายครับ
ซึ่งเรามองไปตรงนี้วิวสวยมากสุดๆ
ฟังถึงห้องเขา
ตรงนี้ครับคือหน้าผาที่มันยื่นลงไปในดินแดนกัมพูชา
625
ความสูงของหน้าผานี้ก็คือ
600
625 เมตร
ค่ะ
มันสวยมาก
ที่มองเห็นเป็นสี่เหลี่ยมด้านล่างนั่นคือสระ นะครับ บารายทั้งฝั่งกัมพูชาครับ แล้วก็ช่วงนี้ เนื่องจากเป็นเดือนกันยายนก็ยังเป็นฤดูฝนและฝนก็เพิ่งหยุดตกไปเมื่อสักครู่นี้ครับท่านผู้ชม
ส่วนองค์ปราสาทหินเนี่ยนะครับ ก็จะตั้งอยู่บนหน้าผาเลยองค์ปราสาทประธานเนี่ยครับ
ตรงนี้มีประตูล็อกด้วยพี่ ประตูล็อก
มีประตูล็อกคือประตูหลอก อันนี้คือปราสาท
บริเวณปราสาทนี่จะลมแรงมากเพราะตั้งอยู่บนหน้าผาสูงชันครับ แล้วก็มีลานหินตัดปราสาทประธานจะอยู่บริเวณนี้นรีไกด์ท้องถิ่นพาผมเดินมานะครับ อันนี้เป็นภาพที่ผมถ่ายเมื่อปี 2561 นะครับ ผมมารีรันใหม่ 2568 นี่ครับ บริเวณตัวปราสาทประธานเนี่ยจะมีประตูตรงนี้เขาเรียกว่าประตูหลอกนะ ก็คือไม่ใช่ประตูจริงนะฮะ ก็เป็นประตูแกะสลักด้วยหินเป็นหินทรายสีชมพู ลายลวดลายแกะสลักสวยงามมากทีเดียวครับ
ส่วนภาพบนก็คือพระวิษณุ อยู่พระนารายณ์อยู่บนศีรษะพระราหูเหมือนกัน เป็นภาพแกะสลัก อันนี้คือประตูหลอกนะครับ มันสร้างจากหินทรายสีชมพู
มาก
มันสวยงามมาก
เก็บน้ำสมัยเวียดนามเขามาอยู่ข้างบนเนี่ยเขาต้องเก็บน้ำมันมีที่เก็บน้ำ
ตรงนี้ก็คือ เป็นที่เก็บน้ำฝน
เก็บน้ำ ใช่แล้วสมัยเวียดนาม
ของ สมัยเวียดนามรบเข้ามา รบกับเขมรแดง
บางคืนนี่ก็ของสมัยเวียดนามเหมือนกัน
แล้วนี่ก็คือเป็นป้อมปืนนะ
ใช่
ที่สมัยสงคราม
สมัยเวียดนาม ไม่ใช่สมัยปัจจุบันนี่สมัย
อันนี้ก็หลุมหลบภัย
คือเวียดนามเนี่ยเคยมาปลดปล่อยกัมพูชาจากเขมรแดงก็มารบยึดเขาพระวิหารคืนบริเวณนี้แหละครับ นี่แหละครับข้างหน้านั่นคือเสาธงชาติครับ
เสาธงชาติ
ของสมัย
เสาธงชาติที่เคยเป็นที่ตั้งธงชาติไทยใช่ไหม
ไม่รู้ ไม่รู้ครับพี่ว่าสมัย
เป็นเสาธงชาติสมัยก่อนอ่ะ เฮีย ไหว้หน่อยไหว้หน่อยเดี๋ยวพี่ถ่ายเป็นคลิป
ท่านผู้ชมครับ ผมเดินมาตรงนี้แล้วเนี่ยบอกตรงๆว่าความรู้สึกบอกไม่ถูกนะครับท่านผู้ชม ผมไม่กล้าเข้าไปไหว้แต่ว่าให้เฮียดเข้าไปไหว้แทน ตรงนี้ในอดีตเคยเป็นที่ตั้งของเสาธงชาติไทย แล้วก็เมื่อศาลโลกมีคำพิพากษา เราก็ต้องเอาธงชาติลงนะครับ เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 2505 โดยไม่ต้องลดธงครึ่งเสานะครับ ก็คือ เอาเสาลงทั้งเสาทั้งที่มีธงชาติอยู่ตรงนั้นแหละครับท่านผู้ชม แล้วก็เอาเสาธงชาตินั้น ไปไว้ที่ผามออีแดงครับ อันนี้เป็นภาพที่ค้นมานะครับ ในวันที่เขาพระวิหารตกเป็นของเขมรทหารไทยเชิญ ธงชาติลง มีภาพของพลโทประภาสจารุเสถียรครับ 15 มิถุนายนก็ เอา ธงชาติลงจากหน้าผาเป้ยตาดี และนำไปไว้ที่ผามออีแดงครับ ในเขตแผ่นดินไทย ตรงฝั่งตรงข้ามเขาพระวิหาร มาจนปัจจุบันนี้ จากหน้าผาเป้ยตาดีลงไปทางด้านล่างมีทางเดินลงไปครับ เป็นถ้ำเป็นหน้าผา ซึ่งเขาบอกว่าในอดีตก็คือ มีพระ ชื่อตาดีนะครับ มาอยู่บริเวณหน้าผานี้ เป้ยตาดีครับ ลมบริเวณหน้าผานี่ก็แรงมากเลยครับ เป็นวันที่ผมเอาภาพมาซ้ำอีกครั้งหนึ่งทหารไทยเชิญเสาธงชาติลง โดยไม่ได้ลดธงลงครึ่งเสานะครับ ก็มีภาพของพลโทประภาสจารุเสถียร 15 มิถุนายนครับ
ไม่รู้ ไม่รู้ครับพี่
อืม
สมัย
เป็นเสาธงชาติสมัยก่อนอ่ะ เออ เฮีย ไหว้หน่อยไหว้หน่อยเดี๋ยวพี่ถ่ายเป็นคลิป
ใจ
นี่คือบริเวณฐานของเสาธงชาติ บริเวณนี้นะครับก็คือเป็นจุดที่เขาสกัดหินเอาไปสร้างปราสาทเห็นไหมครับนี่เขาก็สกัดเป็นแนวอย่างนี้ นะฮะบริเวณนี้นะครับก็คือเขาสกัดหินเอาไปสร้างปราสาท เป็นรอยหมดเลยบริเวณ นี่นะครับ มีรอยสกัดให้เห็นเขาใช้วิธีสกัดแบบนี้ สกัดเอาไว้ในแปลง เป็นหินทราย บริเวณหน้าผา
ทางฝั่งไทยพี่
ตรงนี้คือสะพานนาค
ทางเดิน ค่ะ
จากนับสะพานนาคลงไปจนถึงสระน้ำสระตราวนู่นนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่ข้างล่าง ที่ตลาดทำไมเนอะ162ขั้น
นี่เราเดินไปถึงตรงนั้นได้ไหม
ได้
เดินตรงนี้ก็คือบันไดขึ้นมาจนถึงสะพานนาคเนี่ย162ขั้น บริเวณนี้ก็คือสะพานนาค ซึ่งสะพานนาคราชนี่นะครับจะเป็น ตัวไหน
บริเวณทางขึ้นอันนี้เป็นสะพานนาคครับเขาบอกว่ามันเป็นนาคตัวเมียคือไม่มีหงอน ส่วนด้านขวาเป็นนาคตัวผู้ โคปุระที่หนึ่งนี่ครับ ก็ ทรุดโทรมหักพังลงไปเยอะทีเดียวครับ ด้านข้างบริเวณนี้ก็จะมีเขาเรียกอะไรนะสนามเพาะของทหารกัมพูชาอยู่เต็ม ภาพของปราสาทเขาพระวิหารที่ชำรุดทรุดโทรมครับท่านผู้ชม ก็ เก็บไว้ในความทรงจำช่วงนี้ผมขึ้นไปเมื่อถ่ายไว้เมื่อ วันที่ 3 กันยายน 2561 ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ สำหรับหลายคน ที่ไม่ได้มีโอกาสที่จะขึ้นไปบนยอดเขาพระวิหารเพื่อไปดูสัญลักษณ์ในอดีตที่ เสาธงชาติไทยเคยปักอยู่บริเวณนี้ครับท่านผู้ชมก็เป็นภาพที่ผมนำมา บันทึกไว้อีกครั้งหนึ่งครับ บนยอดเขาพระวิหารครับ
บริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ อ่ะเย็ดแป๊บ
បាទ អូនម្នាក់ 1000ម្នាក់1000ណាអូនណាញ៉ាំអឺញ៉ាំលុបក៏គ្រាប់
เดี๋ยว
បាទ
เร็ว
ទួយគ្រាន់កំណោដៃ
อ่ะโอเค
ถ่ายรูป
ครับบริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เรียกว่าหน้าผาเป้ยตาดีซึ่งเป็นจุดสูงสุดของ เรียวิเหียนเป็นจุดสูงสุดซึ่งบริเวณนี้เนี่ยนะครับก็จะมองไปเห็น กัมพูเจีย และเป็นจุดที่ลมเย็นมากเป็นจุดที่ลมเย็นมากแล้วก็สวยงามมากและบริเวณนี้ก็จะมีสนามเพาะด้วยเดี๋ยวจะลงไปดู โอเคครับ ครับบริเวณนี้คือผมยืนอยู่ที่ หน้าผาเป้ยตาดีครับซึ่งเป็นจุดที่เป็นจุดสูงสุดของบริเวณ
ទៅចាទៅកដាលបងចាទៅដល់ហើយណាទៅត្រង់រហូតទៅដល់ចំមកផ្លូវដល់ដាក់កពោលេខ8ទៅត្រង់តិចទៀត។
นี่ค่ะ ถ่ายรูปตรงนั้น
ឡានបោះនេះបោះកន្លែង គាត់ណា
จ้า จ้า
តែអត់នៅឥឡូវគាត់ប្រាប់គាត់បុនហងមករត់ surprise គាត់ទៅផ្ទះបាត់។
เป็นภาพที่บันทึกตอนขาลงจากเขาพระวิหารครับ ก็ใกล้ค่ำแล้วล่ะครับ อากาศก็ค่อนข้างมืด ก็ นี่ฮะนักท่องเที่ยวบ้างเจ้าหน้าที่ของทางเขาพระวิหารครับ เก็บภาพไว้ในความทรงจำครับท่านผู้ชม ปราสาท หิน เขาพระวิหาร หน้าผาเป้ยตาดี เสาธงชาติไทย สวัสดีครับ